ติดตามเรื่องราวผ่านจอโฟกัสกับ Focus Channel ได้ที่นี่นะคะทุกคน สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะก็มาเจอกันเช่นเคยนะคะทุกคนในช่อง Focus Channel วันนี้นะคะทุกคนเราก็จะพาทุกคนนะคะไปดู ไอ ดี แปลกๆที่คนไทยสร้างกันนะ ก็คือมันอาจจะไม่แปลกมากนะทุกคน อืม ไอ ดี แต่ละ ไอ ดี นะคะคือ ไอ ดี แปลกๆที่แบบว่า ไม่คนต่างชาติไม่มีไม่ไม่มี ไอ ดี ไม่มีไอเดียสร้างมาแต่ก็มีไอเดียคนต่างชาติอยู่นะทุกคน ก็คือหนึ่งก็คือจะเป็นสถานที่เราจะไปสถาน อันดับแรกก็คือ ไอ ดี นี้เลยนะจ๊ะทุกคน อ่า ไปค่ะทุกคนเราก็จะไปพร้อมกันเลยว่า อ้าว ไอ ดี นี้มันคือ ไอ ดี อะไร มันมีความแปลกยังไง มันคือ ไอ ดี อุโมงค์ใต้น้ำนะจ๊ะทุกคน ที่คิดว่านี่ทุกคนเราเคยรีวิวไปแล้วนะ เป็น ไอ ดี ที่ถ้ามีหลายคนก็จะคิดว่า เอ๊ะ มันแปลกไงพี่โฟกัสมันแปลกยังไง อืม มันไม่ได้แบบว่า คือมันแปลกแบบที่ว่าทุกคนคือทุกคนเข้าไปดูดิ อ่ะเดี๋ยวพี่โฟกัสจะใช้เป็น jetpack เข้าไปเองแล้วกันนะทุกคนพอดีว่า เดี๋ยวพี่จะเอ่อ อะไร เดี๋ยวจะตกน้ำไปอีกนะ นี่ทุกคน เดี๋ยวเราจะให้ทุกคนดูทีละเล็กทีละน้อยเลยนะทุกคน อันนี้คือวิ่งลงมา อืม มันแปลกไงทุกคนก็รอดู ที่มันจะเป็นไอเดียทะลุใต้น้ำได้นะคะ หลายคนเนี่ยไม่มีไอเดียอะไรคิดอะไรแบบนี้เลยทุกคน เราจะไปจนถึงตรงนั้นนะทุกคนขออนุญาต stop แล้วเดี๋ยวคิดนานไป นี่เลยทุกคนคือเราจะเข้าไปมันก็จะถึงแล้วนะทุกคนเดี๋ยวพี่โฟกัสจะค่อยๆไปแล้วกัน นี่ทุกคน เราก็ถึงเขตกำหนดแล้วนะ นี่คือเขาจะเปิดประตูให้เราอ่ะเข้าไปเข้าไป อ่ะเข้าไปน่าทุกคนเห็นไหม มันแปลกไอดีนี้มันแปลกตรงที่เห็นไหมพอเราว่ายมาถึงมันก็จะดันเราเลยอย่างนี้นะทุกคนคือแบบโอ้โห ผู้สร้างเนี่ยนะคะ ยกโป้ให้เลยนะ เต็มสิบเราจะให้ สิบไปเลย อ่านี่เลยนะคะทุกคนก็คือ ไอ ดี ต่อไปนะทุกคนเป็น ไอ ดี อะไรนะเราก็ไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวเราจะลองไปดู นั่นทุกคนอยู่ด้านหน้านั่นเลย นี่นะจ๊ะทุกคนก็จะเป็น ไอ ดี เรือนะจ๊ะถ้าถามว่ามันแปลกยังไงวันนี้มาหาพร้อมกันในเรือนี่แหละ อืม ถามว่าเอ๊ะพี่มันแปลกไงมันแบบมันไม่มีความแปลกอะไรเลยนะมันก็แค่เรือใช่ไหม น้องหลายคนจะสงสัยว่าเออเป็นแค่เรือมันไม่แม่นมันไม่มันไม่แปลกนะพี่อืม อ่ะเราจะบอกว่ามันแปลกตรงที่ว่าหนึ่งเลยนะคะที่มันแปลกเพราะว่ามันไม่มีใครมาท่องเที่ยวที่นี่เลย อันนี้เป็นในเกมนะทุกคนเราไม่ได้พูดเรื่องละครละครนะจ๊ะ ก็คือในเกมอ่ะทุกคนใช่ไหมในเกมเขาไม่ค่อยมาที่นี่กันเผลอๆเขาไม่มาด้วยซ้ำนะทุกคนแล้วเราจะมาสร้างเรือไว้ที่นี่ทำไมทำไมไม่ไปสร้างตรงที่มีคนเพ่นพ่านล่ะทำไมตรงนี้ถึงมาสร้าง นะคะนี่คือ ไอ ดี ที่ว่าเรามันแปลกๆเราก็เลยยกให้เป็น ไอ ดี แปลกอันดับที่สองนะจ๊ะ ก็คือมีอีกอันนี้ห้องน้ำหรือตู้เย็นคะอืมมันเหมือนตู้เย็นมากเราไม่ได้วิพากษ์วิจารณ์นะทุกคนแต่คือมันเหมือนตู้เย็นมาก ไอ ดี มันไม่ใช่ห้องน้ำนะทุกคนบางคนอะมองเป็นตู้เย็นเราก็เหมือนกันมองเป็นตู้เย็น นี่ทุกคน เรามาสร้างไว้อย่างเขามาสร้างไว้อย่างนี้ แต่มันไม่มีคนเพ่นพ่านก็เลย นับเป็น ไอ ดี แปลกอันดับที่สองนะจ๊ะทุกคน นี่นะคะทุกคน นี่ก็คือ ไอ ดี ถัดไปนะ นี่ทุกคน ไอ ดี ถัดไป อืม ซึ่งมันก็จะกิโลเมตรก็อยู่ไม่ไกลนะทุกคน อยู่ใกล้ๆบ้านเรานี่แหละนะจ๊ะทุกคน ก็คืออยู่ที่ทะเลนั่นเอง แต่ไอนี้นี่มันแปลกนะทุกคน ตรงที่เขาแบบว่ามาเนี่ยเห็นไหมทุกคน เริ่มถ้าเริ่มตั้งแต่ไอไอตรงไหนนะ ตรงนี้ไปใช่ไหมทุกคนมันก็จะเป็นน้ำเลยนะ แต่เขากลบนะ ไม่มีที่สร้างแล้วหรออะไรอย่างนี้คือความแปลกนะ คือไม่มีที่สร้างแล้วใช่ไหม นี่ทุกคนเป็นเอ่อสำนักสงฆ์นะคะ อืมเขาแบบมาสร้างตรงทะเลนะทุกคน เพราะว่าสงสัยผู้สร้างเขาน่าจะหาที่สร้างไม่เจอนะทุกคน อ้าวแล้วมันแปลกไง อ่ะแปลกไงใช่ไหม ไอดีนี้มันมีความแปลกหลายอย่างเลย นั่นก็คือศาลาบำเพ็ญแล้วก็กุฏินะ ก็คือศาลาบำเพ็ญนะมันจะแปลกๆอยู่ก็คือ มันจะแปลกตรงที่ว่าทำไม ปกติแล้วนะคะ ที่นี่มันจะมีแบบว่า การให้ที่จะมีที่นั่งให้พระสงฆ์นั่งนะทุกคน แต่ตรงนี้มันก็ไม่มีนะจ๊ะทุกคน แล้วก็แปลกมากเลยนะทุกคนที่เขาทำไมเขาต้องมาตั้งห่างไกลความเจริญอย่างนี้ ตรงอื่นก็มีทำไมเขาไม่สร้างทำไมเขาถ้าสร้างตรงห่างไกลความเจริญนะคะ ส่วนกุฏิก็แปลกมากนะแปลกมากตรงที่ทำไมมันมีกุฏิแค่ประมาณอะไรนะทำไมมันถึงมีกุฏิประมาณแค่สามหลังทุกคน อืม มันจะมีวัดไหนไหมที่มีพระสามองค์ไม่มีใช่ไหมทุกคนมันก็เลย เราก็เลยนับเป็น ไอ ดี แปลกอันดับที่สามนะจ๊ะทุกคน อืม อ่า นี่เลยนะคะทุกคนก็คือ ไอ ดี ถัดไปนะที่เราจะพาทุกคนไปกัน ซึ่งมันก็อยู่ทางนั้นทุกคนก็คือมันจะอยู่ที่ฟาร์มนะทุกคนนี่บ้านคนญี่ปุ่น โอ้ตกใจหมดมาค่ะ ก็คือทุกคนอยากจะบอกว่านี่นะคะ คือบ้านที่คนญี่ปุ่นอยู่นะ อ่ะนี่เลยนะคะทุกคน ก็คือนี่คือมันจะแปลกมากเลยนะคะทุกคน แปลกก็คือหนึ่งทำไมเขาผู้สร้างเนี่ยทำไมต้องมาสร้างที่ฟาร์มด้วยทำไมไม่สร้างที่อื่นนะคะ แล้วทำไมที่นี่มันถึงแปลก มันแปลกตรงหลายๆหลายๆอย่างนะในที่นี่ ที่นี่คือแปลกหลายๆอย่างนะทุกคน เขามาสร้างตรงที่เขาเลี้ยงสัตว์ตรงคือฟาร์มนะทุกคน แล้วสำหรับ ไอ ดี ก็คือแบบว่า แถวนี้ก็ไม่มีคนมาเที่ยวไม่มีคนมาเพ่นพ่านนะคะ ในเกมนะทุกคน ไม่มีใครเที่ยวไม่มีใครเพ่นพ่านเลย แล้วทำไมเขาไม่สร้างตรงที่มีเขาแบบว่าเพ่นพ่านกันทำไมเขาถึงมาสร้างที่นี่ด้วยนะคะ มันดูเปี่ยวแล้วก็ดูวังเวงน่ากลัวมากเลยนะ แต่หลายๆคนเขาก็อาจจะไม่ได้คิดอะไรมากนะทุกคน แต่สำหรับเราเราเป็นคนที่แบบคิด เราเป็นนักคิด อืม เราก็เลยรู้นะนะคะทุกคน อืม อ่าโอเคนะจ๊ะทุกคนเดี๋ยวเราจะมาต่อกันที่ ep สองนะคะ อันนี้ก็เป็นแค่ ep แรกนะจ๊ะทุกคนสำหรับคลิปนี้นะจ๊ะลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะทุกคน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับช่องของเราเยอะๆด้วยนะทุกคน บาย